อ่าโอเคนะ วันนี้เราก็มาพูดถึงตัว implicit function นะมันก็ง่ายๆเลยคำว่า implicit function เนี่ยมันก็คือมีตัวแปรรวมกันอยู่หลายตัวนะไม่ใช่แค่ตัว x ตัวเดียวเหมือนตอนที่ผ่านมานะอันนี้พอมันมีหลายตัวเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการ diff เนี่ยก็คือ diff diff ตัวแปรทั้งหมดนั่นแหละนะก็คือ diff ตัวแปรทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวไหนที่มันอย่างสมมติว่าเรา diff เทียบ x เนี่ยตัวแปรตัวอื่น มันก็ไม่สามารถ diff ได้มันก็จะมันก็จะถูก มันก็จะคาไว้อย่างนั้นอ่ะนะอืมถ้าค่าคงที่นะพวกค่าคงค่าคงที่นะ